Facebook Page Ver.Smartphone ตอนที่ หก สอนการโพสต์งานกิจกรรม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการโพสต์งานกิจกรรมนะครับบน Facebook Fanpage เรานั่นเอง โอเค สามารถกดตัว i ขวามือบนได้เลยนะครับ จะมี playlist นะครับ สอนนะครับ How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series นะครับ Line Official Account Series นะฮะ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมตัดต่อภาพวิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค ก็เปิด Facebook เราได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนมาดูนะครับ ด้านล่างเลยจะมีเขียนคำว่างานกิจกรรมนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถกดสร้างงานกิจกรรมตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ หรือเราจะไปกดนะครับ เดี๋ยวละทิ้งไปก่อนครับ ทิ้งไป กดที่ตัวนี้ครับ ขวามือบนสุดนะครับ ที่เรามีแถบด้านบนนะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมไปนะครับ จากนั้นนะครับ เมนูเดิมที่อยู่ตรงข้อมูลเชิงลึกนี่แหละครับ จากตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมอธิบายตรงนี้ครับ งานกิจกรรมตรงนี้ครับ มากดตรงนี้ได้นะจ๊ะ สร้างงานกิจกรรมเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถใส่ชื่องานก็ได้ครับว่า test นะครับ e s t นะครับ นี่ครับ ผู้จัดนะครับ วันไหนดีครับ พรุ่งนี้กดเลื่อนเวลาได้นะครับ พรุ่งนี้เอาสักเก้าโมงนะครับ ก็ยังไม่ตื่น เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สิ้นสุดนะครับ กี่โมงดีนะครับ ก็ยังหลับอยู่ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อ่า ล้างไปครับ นี่ครับ เราสามารถนี่ครับ บวกตรงนี้ได้นะ กดตกลงไปนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งก็เลือกไปนะครับ รายละเอียดพิมพ์ไปครับว่า test นะครับ หมวดหมู่นะครับ กดเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับ เลือกอะไรดีนะครับ ช้อปปิ้งก็ได้นะครับ มีกดลิงก์แลกบัตรก็ได้นะครับ ก็ใส่ลิงก์เข้าไป ผู้ร่วมจัดงานนะครับ เราสามารถเลือกเพื่อนหรือเพจก็ได้นะครับ แล้วก็กดเรียบร้อยไปนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เลือกไปนะครับ เมื่อสุดทางแล้วนะครับ ด้านล่างของจอจะมีคำว่าดูตัวอย่างฉบับล่างนะครับ กดเข้าไปก็จะโชว์นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบจะทำการประมวลผลนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ โควิดนะครับ ปิดไม่ต้องสนใจไปนะครับ เออ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า จะเผยแพร่ตอนนี้ก็กดนะครับ สังเกตนะครับ ล่างจอสุดนะครับ จะมีเมนูคำว่าเผยแพร่ตอนนี้กำหนดเวลาแก้ไข สร้างซ้ำนะครับ กดแก้ไขไปนะครับ นี่นะจ๊ะ นี่ครับโควิดปิดไปครับ ไม่สนใจครับ เออ นะ นี่ครับ สังเกตนะครับ ตรงที่เขียนคำว่า cover photo นะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ เราสามารถอัพรูปภาพใหม่ได้นะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่ารูปอีเวนต์นะครับ เราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ได้นั่นเอง ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ กดเรียบร้อยไปเลยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ งานกิจกรรมไว้ใช้งานแล้วนั่นเอง โอเค นะครับ มาดูที่หน้าจอเลยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ สังเกตนะครับ ตรง นะครับคำว่างานกิจกรรมนะครับ กดเข้ามานะครับ มันจะมีคำว่างานกิจกรรมที่กำลังมาถึงนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีนะครับโชว์นะครับว่า ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แค่นี้เอง โอเค ก็ ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ